สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาตัดต่อแขนเสื้อตัวนี้ให้เพื่อนๆดูนะคะ เริ่มแรกเราจะต้องเลาะปลายแขนนะคะ เลาะสาบเลาะปลอกแขนออกจากกันก่อน จากนั้นเราก็จะเอาแขนเสื้อสองข้างนะคะ วัดให้พอดีกัน แล้วเราก็จะกำหนดความยาวที่เราจะตัด อันนี้ความยาวปลายแขนสำเร็จนะคะ จากนั้นเราก็เอาปลอกแขนที่เราเลาะออกเนี่ย วางทาบแบบนี้นะคะ เราก็จะได้ตำแหน่งที่เราจะตัดต่อแขนแล้วนะคะ มาร์กตำแหน่งสองข้างให้เท่ากัน แหวกตรงปลายแขนนี้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเอาเท่าเดิม ให้ช่างดูที่ความเหมาะสมนะคะว่าจะแหวกขึ้นมากน้อยแค่ไหนงานถึงจะสวยประมาณนั้นนะคะ แขนสองข้างวัดให้เท่ากันนะคะ อันนี้เราจะแหวกขึ้นประมาณสี่นิ้วนะคะ จากนั้นเราก็ตัดออกได้เลย เหลือตะเข็บไว้เย็บประมาณสักหนึ่งเซนก็ได้นะคะ พอเราตัดออกแบบนี้นะคะ ปลายแขนที่เราจะเข้าเนี่ยมันจะกว้างใช่ไหมคะ เราก็เอาปลายแขนเดิมนั่นแหละนะคะ เอาปลายแขนเดิมเข้ามาวัด ใต้ท้องแขนตรงนี้ ช่างจะเลาะหรือไม่เลาะก็ได้นะคะ ถ้าเราถนัดเราจะไม่เลาะก็ได้นะคะ แต่ถ้าเราอยากจะทำง่ายก็คือเลาะเปิดใต้ท้องแขนก่อนนะคะ เอาปลายแขนเดิมนะคะ วางทาบแบบนี้นะคะ จากนั้นผ้าส่วนเกินขีบทิ้งได้เลย เราก็จะได้ปลายแขนที่เล็กเท่าเดิมแล้วนะคะ ก่อนจะแหวกนี่ดูดีๆนะคะ ว่าแหวกถูกทางไหมนะ ฝั่งนี้ก็วัดแบบนี้นะคะ แล้วก็ขีบผ้าส่วนเกินทิ้งได้เลย ยังไม่ต้องขีบเยอะนะคะ เดี๋ยวเราจะไล่ท้องแขนใหม่ จากนั้นก็มาทำการเจาะเริ่มเจาะกันได้เลย ตาบมันจะมีซ้ายขวานะคะ ให้เราดูให้ดีว่าฝั่งไหนเป็นฝั่งไหนนะคะ ไอตัวหัวด้านล่างนี่มันก็จะคล้ายๆกันนะคะ ยัดเข้าไปให้สุด แล้วก็ อมทับคิ้วเอาเลย แบบนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็ยัดเข้าให้สุดนะคะ จะต้องเริ่มจาก ด้านบนนะคะ หมุนกลับด้าน แบบนี้นะคะ การห่อนี้มันจะมี ตรง ที่เป็น ตะเข็บนะคะ ให้เรามองว่า ต้องอมประมาณไหนมันจะพอดีนะคะ จัดระเบียบให้ตรงแล้วก็
Loves you in another
ทับคิ้ว หนึ่งทับสิบหกตลอดแนว
Loves you better than I do.
ถ้ายิ่งเราใช้ได้คนละสีเนี่ย ถ้าเกิดว่าการทับไม่เสมอกันมันก็จะไม่สวยนะคะ อันนี้ตัดตรงไหนเราก็ดูรอยเดิมเขานะคะ ว่าตัดประมาณไหนสวย
Colder than I ever knew.
ก็ออกมาประมาณนี้นะคะ อันนี้ด้านใน อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะคะ
I could be
การห่อลิ้นด้านล่างนี้มันจะห่อง่ายนะคะ ราคางานนะคะ เริ่มต้นได้ตั้งแต่ แปดสิบบาท หนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือจะเอาเท่าไหร่ก็ อยู่ที่ความพอใจของช่างกับลูกค้าตกลงกันนะคะ ก่อนที่เราจะถึงก้นเขาเนี่ยเราต้องจัดระเบียบผ้านะคะให้ดีๆ ไม่งั้นมันจะเบี้ยว
Going for the kill till you're left hollow. Is that a hard pill to swallow?
ถ้าเกิดว่าเราไม่เปิดท้องแขนนะการ เย็บมันก็จะเย็บยากกว่านะคะ
Poor baby.
แต่ถ้าเราเปิดท้องแขนมันก็จะทำให้เราเจาะได้ง่ายขึ้น จากนั้นเราก็จะมา ไล่ ท้องแขนใหม่กัน ใช้สายตาช่างมองนะคะว่า จะต้องเก็บประมาณไหนถึงจะสวยลูกค้าถึงจะนุ่งได้ประมาณนั้นนะคะ
I could be a good girl, keep quiet for you. But I'm
อันนี้แขนเสื้อเขาจะใหญ่อยู่แล้วนะคะ เราต้องไล่ให้แขนมันเรียวนิดนึง จากนั้นก็ทำการโค้งสามเส้น ตัดผ้าทิ้งได้เลย ปลายแขนนี้เราต้อง เอาให้มันพอดี ปลายแขนเดิมนะคะไม่งั้นเวลาที่เราจะเข้าปลอกแขนตรงเนี่ยมันจะเข้ายากนะคะ ตรงนี้มันเป็นตรงที่เป็นจีบแขนนะคะเรา ติ๊กไว้ตั้งแต่เริ่ม เราก็จะวัดง่ายๆแบบนี้นะคะเราก็จะได้ตำแหน่งแขนที่เราจะพับจีบแล้วนะคะ เสื้อตัวนี้เขาเป็นจีบเดียวนะคะงานเชิ้ตบางตัวก็จะเป็นสองจีบ ปัดตะเข็บไปฝั่ง ที่เป็นแหวกเล็กนะคะ ก็คือปัดตะเข็บไปด้านหลังของตัวเสื้อ การเข้าปลอกแขนก็เย็บอมแบบนี้ได้เลยนะคะย้ำหัวท้าย เราก็จะได้ แขนเสื้อข้างหนึ่งแล้วนะคะ อีกข้างหนึ่งก็เย็บเหมือนกันนะคะ จับจีบแล้วก็เย็บเข้าปลอกแขน ก่อนที่ลูกค้าจะตัดสินใจตัดแขนนะคะเราจะต้อง เราเป็นช่างเนี่ยเราจะต้องแนะนำลูกค้าว่า ไม่แก้ทรงเหรอหรือว่ายังไงนะคะเพราะว่า อันนี้คือเสื้อไหล่ตก แขนเขาไม่ได้ยาวมากจนเกินไปนะคะแต่ว่ามันจะเป็นเสื้อไหล่ตก แล้วพอเสื้อเขาไหล่ตกมากๆแขนมันก็จะยาวมากนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง คุยกับลูกค้าว่า อยากจะแก้ทรงไหมนะคะหรือแค่อยากจะตัดแขนเพราะว่าถ้าเราตัดแขนเยอะมากๆมันก็จะดูเป็นแขนสั้นๆแบบตัวนี้แหละนะคะ จับแขนสองข้างวัดให้เท่ากันเราก็จะได้หน้าตางานออกมาประมาณนี้นะคะ